ท่านผู้ชมครับยังคงอยู่กับแม็กซ์แล้วก็พี่นิดนะครับผมในรายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัยนั่นเองนะครับวันนี้ครับในช่วงของ Bonus Health นะครับแม็กมีเรื่องราวดีๆจากคุณหมอโรงพยาบาลรามาธิบดีมาฝากกันครับพี่นิด
ค่ะ
เกี่ยวกับอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะเจ็บด้วยนั่นก็คืออาการกรดไหลย้อนนั่นเองครับพี่นิด
อ๋อ โอ้เป็นกันเยอะนะเดี๋ยวนี้เออ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับคุณหมอก็ได้สละเวลานะครับบอกเล่าเรื่องราวดีๆคำแนะนำดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันด้วยแหละครับ
ค่ะ
ช่วง Bonus Health ทิปสาระเพื่อสุขภาพ หลายท่านคงมัวแต่วุ่นอยู่กับการทำงานหรือการเรียนมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาดูแลเรื่องอาหารการกินสักเท่าไหร่ แล้วการรับประทานอาหารที่ไม่เคยจะตรงต่อเวลาทำให้ท่านเกิดอาการแสบร้อนบริเวณช่วงอก และรู้สึกเปรี้ยวขมในปาก หากใครเคยมีอาการดังกล่าว แสดงว่าคุณกำลังเป็นโรคกรดไหลย้อน วันนี้คุณหมอมีคำแนะนำดีๆ ไปชมกันครับ
โรคกรดไหลย้อนเนี่ยคือการที่ กรดแล้วก็อาหารซึ่งควรจะอยู่เฉพาะในกระเพาะอาหารมีการไหลย้อนเอ่อท้นขึ้นมาตามหลอดอาหารจนมาถึงลำคอนะครับ โรคกรดไหลย้อนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะมีเรื่องของการหย่อนยานของหูรูดหลอดอาหารส่วนปลายนะครับเมื่อหูรูดหย่อนยานแล้วเนี่ย อาหารและกรดที่อยู่ในกระเพาะอาหารก็สามารถเอ่อท้นไหลย้อนขึ้นมาได้นะครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าการที่เพิ่ม แรงดันในกระเพาะอาหาร เช่นการที่อ้วนนะครับแล้วก็หรือว่าตั้งครรภ์ก็จะมีแรงดันในช่องท้องมากขึ้นก็จะดันให้อาหารเอ่อท้นขึ้นมาได้มากขึ้นนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่ากระเพาะอาหารบีบตัวทำงานได้น้อยลงนะครับอาจจะเป็นจากยาบางตัวนะครับหรือการดื่มสุรา ก็จะทำให้กระเพาะอาหารบีบตัวได้น้อยลงนะครับบางคนที่เป็นโรคกระเพาะอยู่ การทำงานของกระเพาะอาหารลดลงกระเพาะอาหารบีบตัวได้ช้าลง ก็จะทำให้กรดเนี่ยมันสามารถทนขึ้นมาได้นะครับ โรคกรดไหลย้อนเนี่ยจะมีอาการเนี่ยสิ่งสำคัญเลยเนี่ย เมื่ออาหารเนี่ยที่มันไหลย้อนขึ้นมาตามหลอดอาหารก็จะมีอาการแสบร้อนบริเวณที่กลางอกนะครับ อันนี้สำคัญเลยและอีกการหนึ่งก็เมื่อขึ้นมาถึงตรงคอแล้วเนี่ยก็จะมีอาการเลอเปรี้ยวแสบในลำคอนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมี1ใน2อาการนี้ถึงวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องของโรคกรดไหลย้อนนะครับในบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของอาการแสบคอตื่นเช้าๆมามีอาการแสบคอเจ็บคอเนื่องจากกรดไหลย้อนขึ้นมาบางคนมีเรื่องของอาการไอเรื้อรังนะครับ มีเรื่องของรู้สึกว่ามีก้อนจุกที่บริเวณลำคอนะครับเหมือนกลืนติดกลืนลำบากนะครับแต่ยังสามารถกลืนอาหารได้อยู่นะครับบางคนมีอาการจุกแน่นที่ลิ้นปี่เสียดท้องแน่นท้องนะครับ ถ้าบางคนเนี่ยอาการเป็นมากอาจจะทำให้โรคหืดที่เป็นอยู่เดิมเนี่ยกำเริบขึ้นได้ด้วยนะครับ โรคกรดไหลย้อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นโรคที่เป็นเรื้อรังแล้วไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตแต่ในบางคนเนี่ยที่เป็นเรื้อรังนานๆนะครับแล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ยจะทำให้เซลล์ของหลอดอาหารเนี่ยมันถูก ทำลายได้รับบาดเจ็บตลอดแล้วเซลล์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็ง หลอดอาหารได้แต่เจอได้น้อยมากนะครับ การดูแลของตัวเองของผู้ป่วยกรดไหลย้อนนะสิ่งสำคัญต้องปรับเรื่องของพฤติกรรมนะครับ การที่รับประทานอาหารปริมาณมากแล้วทำให้เกิดอาการอันนี้ก็ต้องรับประทานอาหารปริมาณจำนวนลดลงนะครับดื่มสุรา ทำให้เกิดอาการก็ต้องลดการดื่มสุรา งดการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ รับประทานอาหารให้ตรงเวลาเพื่อที่กรดจะไม่มาทำให้กระเพาะทำงานได้ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่อีกประการหนึ่งนะครับเราพบว่า ในผู้ที่มีความเครียด นะครับ ความเครียดเนี่ยส่งผลทำให้กระเพาะหลั่งน้ำย่อยมากขึ้น ผู้ที่มีความเครียดสะสมเป็นเวลานานๆเนี่ยจะทำให้มีการหลั่งของน้ำย่อยมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดโรคกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องหาวิธีผ่อนคลายความเครียดด้วยนะครับ เมื่อมีอาการของกรดไหลย้อนแล้ว แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว หากว่าอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ ควรจะพบแพทย์เพื่อรับประทานยาลดกรด นะครับ แล้วก็รับประทานยาโรคกรดไหลย้อนนะครับ ซึ่งการรักษาอาจจะใช้เวลา 1-2 เดือนนะครับ เรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ การรับประทานอาหาร หลังจากรับประทานอาหารแล้วเนี่ยต้องรอสักประมาณสัก3ชั่วโมงถึงจะเข้านอนได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อเรานอนลงไปแล้วเนี่ย มันตามแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย กรดมันก็สามารถจะไหลย้อนขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ ขอสัก3ชั่วโมง ค่อยไปเอนหลังหรือค่อยไปนอนนะครับ อย่าพยายามรับประทานอาหารมื้อดึก เพราะจะเพิ่มโอกาสการเป็นกรดไหลย้อนมากขึ้นนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคกัดกรดไหลย้อนนะครับ คือโรคนี้เป็นโรคที่เรื้อรังนะครับ เมื่อรักษาแล้วอาการก็จะดีขึ้น แต่เมื่อกลับไปทำพฤติกรรมซ้ำๆเหมือนเดิม เช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่ รับประทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือเครียด ก็จะกลับมามีอาการอีก สิ่งสำคัญคือต้องปรับพฤติกรรมพวกนี้นะครับ หากท่านมีอาการก็รับประทานยานะครับ แล้วก็ดูแลตัวเอง จะช่วยลดอาการพวกนี้ได้นะครับ
ชีวิตเด็กที่เกิดมา
มีอะไรให้เรียนรู้รออยู่อีกมากมาย
หากได้เติบโตและทำตามความฝัน เขาก็จะมีอนาคตที่สดใส
แต่เด็กที่เป็นโรคตับระยะสุดท้าย พวกเขาอาจไม่มีโอกาสถึงวันนั้น
ชีวิตของแม่ก็คืออยากเห็นลูกได้เติบโต
ขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการปลูกถ่ายตับจากพ่อแม่สู่ลูก โดยมูลนิธิรามาธิบดี